ได้เยอะครับผมได้หลายนะเนี่ยนะได้หลาย ได้หลายเติบครับผม สุดยอดเลยเนาะ ก็ อุ้ย ทิ้งหมดเจ็บคอ ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนเช้าจริงๆนะเห็นไหม อาทิตย์กลางขึ้นก็ตื่นแต่เช้ามาทำงานแต่เช้า อ่าเดี๋ยวมาดูอันนี้เห็นได้ยินเสียงปลาดิ้นแอบเปิดดูแล้วนะ อันนี้ซื้อซื้อลอกดักปลามาเมื่อวานนะ เพราะน้ำเริ่มแห้งแล้วในนาเหลืองานนี้งานเดียวนอกนั้นแห้งหมดแล้ว ซื้อมาร้อยห้าสิบบาทจะคุ้มไหม ดูแล้วตอนแรกนะเปิดดูแล้ว ถ้าตัวเล็กก็ปล่อยลงคืน ได้เยอะนะพอสมควรนะครับผมพอสมควร โอเค แป๊บหนึ่ง เป็นไงเปารอชิมนะลูก ได้กินไหม ยังยังยังลูกยังยังยัง